สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องหญิงครับ พบปะกับบ่าวโทนในช่องบ่าวโทน ทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ มาแล้วครับ พี่ใหญ่ เออใหญ่แห้งขั้นนี่ คันนี้เป็นขั้นที่ใหญ่แห้ง หลอดบ่ล่ะสายเคเบิลสายไฟน่ะ รอดนะครับ รอด อ่าแต่ก็ต้องมีคนขึ้นไปเพื่อที่จะเคลียร์สายไฟนะครับ นี่ พอดีเมื่อกี้ว่าตอนแรกว่าจะเป่าลม เป่าฝุ่นในรถนะครับ แต่ว่าเอาทองขาวไปฝังก่อนนะครับพี่น้อง พอฝังทองขาวมาแล้วรถโหมกปูนมา ก็เลยถ่ายคลิปก่อน จังใดก็ถ่ายคลิปก่อนนะครับ เพราะว่า โดนๆสิมีอิหยังมาให้เราถ่าย โดนโดน โดนๆสิมีหยังมาให้เราถ่ายนะครับ เบิ่มถังน้ำเขาเห็นบ่ ถังน้ำเอาไปล้าง ยิงพุ่งไปเลย พุ่งแรงดันแฮง แหน่แพะแพะเพิ่นอยากเบิ่ง แพะเพิ่นส่อง พู้น เพิ่นอยากเห็นเพิ่นส่อง สวัสดีครับ ทีมงานเจจำปี เจจำปีส่งลูกน้องมาเมื่อเช้าห้าคนนะครับ พอลูกน้อง มาเตรียมสถานที่เรียบร้อยแล้วโทรบอกเจจำปีปุ๊บ เจจำปีก็นำรถ โม่เหลืองมาเลย
เรียบร้อย
อ่า
วันนี้เทสองที่เทอยู่นู่นเสร็จแล้ว
บูนน่ะ
แล้วมาเทอยู่นี่ต่อ
นี่ สุดยอดครับ เท่ากับ เบิ่งอย่างเดียวครับ
ดาวเอาเลย เรามาฉีดฮอตเพื่อนตัวหมอเด็ก เดี๋ยวเราเนี่ย ตายแล้วหมูแง่มากเลยตัวจะได้กินด้วย มันยังบ่เขา ไปก็เอาหมูเถามาเลยนะมันยังยำด้วย ก็อยากกินหมูบอกโดยขึ้นมาตอนประมาณหกโมง เรามาฉีดไหนโอ้เราสิบ่ได้ฉีดบ่ได้พวกน้ำบ่บ่ได้เราบ่แม่นยกเรา ถึงน้องบ่ม่วนเลยบ่ได้มา ไม่สบายเลยไม่ได้มา มันบ่ม่วนมันปวดเอื่อยมัน
นี่คือประสบการณ์นะครับ การลำเลียง ปูนเข้าไปลึกๆนะครับ โดยที่บ่มี สายพานลำเลียงนะครับ
โอ้ยจะเป็นบุญไหวเนาะสู แม่สูจะเอาอีหยังกับแม่เนาะ
แม่ม้านเนี่ยนี่แม่ม้าน
มาเฮ็ดหยังมาเฮ็ดหยังแม่บ่ให้เทปูนลูกกลับกลับ แม่สิให้คนงานเฮ็ดไปนิมนต์กลับลูกนิมนต์กลับ
มาให้กำลังใจ
แม่บ่ต้องการกำลังใจลูกให้กลับกลับกลับอย่ามาดมหีแถวนี้มันเหม็นลูกเหม็นขี้มืน
<laughs> ดีดีไม่ให้กำลังใจอยู่
อ๋อเราได้คันเก่าแล้วนี่โอเค ที่มาให้กำลังใจที่หลังกันนักกันหนานี่ แปลว่าไปเขาบอกให้กินเขาเขาให้โหลดมาตอนเลยบอก
<laughs>
โทรศัพท์น้องไปถิ่มใส่ละบาโพดแล้วโทรศัพท์ไปถิ่มใส่
เอิ้นเบิ่งติล่ะครับ ลองเอิ้นเบิ่ง
วันนี้เทพรุ่งนี้งัด มะรืนปลวกเข้า หลังก่อนมีปลวกไหม
ปลวกเด้
ระวังพอปลวก
บอกว่าบ่มี
ดีมาก
เพราะว่าแถวนี้บ่มีปลวกเขาวะ
<laughs>
แถวนี้บ่มีปลวกก็เลยบ่ต้องใส่
กินยัง
คุณน่ะ น่ะ เอาเอ็มลอยไว้ฝาก เอาเอ็มลอยไว้ฝาก สามีเพิ่น เจ๊จำปี ดูแลกันไปครับ ครอบครัว นี่แหละครับว่าครอบครัวพึ่งพาอาศัยกันครับซอยกันทำมาหากิน หาช่วยกันแป๊บเดียวก็ได้อยากได้อะไรแป๊บเดียวเราก็ได้นะครับ แต่ถ้าคนหนึ่งหา แล้วอีกคนหนึ่ง ฐาน อยากได้หยังก็บ่ได้นะครับพี่น้อง แต่ถ้าหาซอยกันนั่นบ่ครับแป๊บเดียวครับ อยากได้บ้านก็แป๊บเดียวอยากได้รถก็แป๊บเดียวอยากได้เฮือนได้ซ่านก็แป๊บเดียวครับ นี่ครับ มื้อนี้ เทนะครับเจ๊จำปีบอกว่ามื้อนี้สิเทคาน แล้วพรุ่งนี้จะมาแกะแบบนะครับ หลังจากที่คานแห้งแล้วมื้ออื่นมาแกะแบบนะครับ หลังจากที่แกะแบบแล้ว ระบบ ป้องกันปลวกนะครับจะเข้ามาวางทอ วางทอวางไอ้ระบบป้องกันปลวกตามพื้นนะครับก่อนที่จะมีการเทพื้นก่อนที่จะมีการ ไอ้รอเสารอหยังต่อไปนะครับนี่คือขั้นตอนการทำงานของเจ๊จำปีนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจหน่อยเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวจะมาอัปเดตในเบื้องเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ